วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องวิศวกรรม LLM กันนะครับ ว่ากว่าจะมาเป็นระบบ เอ ไอ ที่เราใช้งานกันเนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรอยู่เบื้องหลังบ้าง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ อย่างการเขียน prompt ไปจนถึงการสร้างเป็นระบบโปรดักชันขนาดใหญ่เลย เส้นทางที่เราจะสำรวจกันในวันนี้มีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนว่าวิศวกรรม LLM คืออะไรกันแน่ จากนั้นไปดูกันว่าจะเพิ่มความรู้ความสามารถให้โมเดลได้อย่างไร ต่อด้วยการสร้างระบบที่ทำงานได้เอง และปิดท้ายด้วยการนำระบบทั้งหมดไปใช้งานจริงให้มีประสิทธิภาพครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานกับ เอ ไอ เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ วิศวกรรม LLM มันคืออะไรกันแน่ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือ prompt engineering มันไม่ใช่แค่การพิมพ์คำสั่งเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบคำสั่ง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า prompt นี่แหละครับ เพื่อที่จะคุยกับโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ให้มันเข้าใจและสร้างผลลัพธ์แบบที่เราอยากได้จริง ๆ พูดง่ายๆก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะคุยกับ เอ ไอ ให้รู้เรื่องนั่นเอง ทีนี้เพื่อให้การคุยของเรามันได้ผลเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า เอ ไอ มันมองภาษาของเรายังไง ซึ่งมี สอง เรื่องสำคัญครับ เรื่องแรกคือ tokenization ลองนึกภาพว่า เอ ไอ มันไม่ได้อ่านเป็นคำๆแบบเรา แต่มันจะหั่นประโยคออกเป็นชิ้นเล็กๆ ที่เรียกว่า token ส่วนเรื่องที่ สอง ก็คือ context window อันนี้เหมือนกับเป็นความจำระยะสั้นของ เอ ไอ ครับ ว่ามันรับข้อมูลได้มากแค่ไหนในรอบเดียว แล้ว prompt ที่ดีเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง โดยทั่วไปแล้วนะครับ มันจะมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่ สี่ อย่าง เหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลย หนึ่ง คือ instruction หรือคำสั่งที่ต้องชัดเจน สอง คือ context หรือข้อมูลแวดล้อมที่จำเป็น สาม คือ examples หรือการยกตัวอย่างผลลัพธ์ที่เราอยากได้ และสุดท้าย สี่ คือ constraints หรือการกำหนดกรอบและกฎเกณฑ์ให้กับคำตอบครับ โอเคครับ พอเราเริ่มสื่อสารกับโมเดลเป็นแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราอยากให้มันฉลาดขึ้นล่ะ อยากให้มันรู้เรื่องใหม่ๆ ที่มันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนจะทำยังไง นี่แหละครับ คือขั้นตอนที่ สอง วิธีที่นิยมกันมากวิธีหนึ่งก็คือสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า RAG ครับ หลักการของมันง่ายๆเลยครับ คือแทนที่จะให้ LLM ตอบจากความจำของมันอย่างเดียว เราจะให้มันมีหนังสืออ้างอิง หรือฐานข้อมูลภายนอกไว้เปิดดูด้วย วิธีนี้จะช่วยให้คำตอบมันอิงอยู่กับข้อมูลจริงที่อัปเดตอยู่เสมอ แล้วก็ช่วยลดปัญหาที่ เอ ไอ มันมโน หรือสร้างข้อมูลผิดๆขึ้นมาเอง ที่เราเรียกกันว่า hallucination ได้เยอะเลยครับ ถ้าจะให้เห็นภาพกระบวนการของ RAG นะครับ มันก็เหมือนเรามีผู้ช่วยที่ขยันมาก ๆ ขั้นแรกคือ indexing คือการเอาเอกสารทั้งหมดของเรามาทำสารบัญให้ค้นหาง่าย ๆ พอมีคำถามมาขั้นที่ สอง retrieval ก็คือผู้ช่วยของเราจะวิ่งไปค้นหาข้อมูลที่ตรงประเด็นที่สุดจากสารบัญนั้น ขั้นที่ สาม augmentation คือการเอาข้อมูลที่หาเจอมาแปะรวมกับคำถามเดิม แล้วสุดท้ายขั้นที่ สี่ generation ก็ส่งทั้งหมดนี้ให้ LLM ใช้ข้อมูลพวกนี้ในการเรียบเรียงเป็นคำตอบที่ครบถ้วนและมีที่มาที่ไปครับ ตรงนี้มีจุดที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆนะครับระหว่าง RAG กับ Fine Tuning ว่ามันต่างกันยังไง ให้จำง่ายๆแบบนี้ครับ RAG เนี่ยเหมือนกับการให้หนังสือเล่มใหม่กับโมเดลเพื่อเปิดอ่านเวลาตอบคำถาม เหมาะกับงานที่ต้องการข้อมูลล่าสุดหรือต้องอ้างอิงแหล่งที่มาได้ ส่วน Fine Tuning อันนี้จะลึกกว่านั้นครับ มันเหมือนกับการส่งโมเดลไปเข้าคอร์สเรียนเพิ่มเติมเพื่อสอนทักษะใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนสไตล์การพูดการเขียนให้เป็นแบบที่เราต้องการโดยเฉพาะ แล้วถ้าจะทำ Fine Tuning เนี่ยหลักๆ แล้วก็มีอยู่ สอง ทางเลือกใหญ่ๆ แบบแรกคือ Full Fine Tuning อันนี้คือจัดเต็มครับ ปรับพารามิเตอร์ทุกตัวในโมเดลเลย แน่นอนว่าประสิทธิภาพที่ได้ก็จะสูงมาก แต่ก็ตามมาด้วยต้นทุนทั้งเวลาและทรัพยากรที่มหาศาล ส่วนอีกแบบที่กำลังนิยมกันมากก็คือ พี เอฟ ที ครับ วิธีนี้จะฉลาดกว่า คือเราจะปรับแก้พารามิเตอร์แค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้น ผลก็คือมันประหยัดหน่วยความจำและลดเวลาในการ train ลงไปได้แบบมหาศาลเลย มาถึงตรงนี้เราทำให้โมเดลของเรามีความรู้มากขึ้นแล้ว แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามันไม่ได้แค่ตอบ แต่สามารถลงมือทำได้ด้วย นี่แหละครับ คือการก้าวเข้าสู่โลกของระบบอัตโนมัติ ระบบที่ว่านี้เราเรียกว่า เอ ไอ Agents ครับ มันไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือระบบที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ที่ตัว LLM สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัว คิดวิเคราะห์เพื่อวางแผน และที่สำคัญคือสามารถลงมือทำสิ่งต่างๆ ผ่านเครื่องมือภายนอก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ซับซ้อนได้ด้วยตัวเอง เบื้องหลังความสามารถของ agent เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ครับ ก็จะมี Core LLM ที่เป็นเหมือนสมองคอยคิดและวางแผน มี Planning Module ที่ช่วยซอยเป้าหมายใหญ่ๆ ให้เป็นสเต็ปเล็ก ๆ ที่ทำได้จริง มี Tool slash Action Module ที่เปรียบเหมือนมือและแขนสำหรับไปเชื่อมต่อกับโลกภายนอก และสุดท้ายก็มี Memory Module ที่เป็นความทรงจำคอยเก็บข้อมูลจากการทำงานที่ผ่านๆมา สิ่งที่ทำให้ agent ทำงานได้จริงไม่ใช่แค่คิด ก็คือกลไกที่เรียกว่า function calling นี่แหละครับ มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างสมองของ agent กับเครื่องมือภายนอกทำให้มันสามารถสั่งให้โปรแกรมอื่นทำงานได้ เช่น ไปค้นหาข้อมูล คำนวณเลข หรือแม้แต่ดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ ของระบบอื่นครับ พอได้ผลลัพธ์กลับมา มันก็มาใช้ในการตัดสินใจในขั้นตอนต่อไปครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีทั้งโมเดลที่ฉลาด มี agent ที่ทำงานได้ มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วเราจะเอาระบบทั้งหมดนี้ไปใช้งานจริงในระดับโปรดักชันได้ยังไง ให้มันเสถียรทำงานได้เร็ว และรองรับคนใช้งานเยอะๆได้ เวลาจะเอาระบบ LLM ไปใช้งานจริงนะครับ มันมีทางเลือกหลักๆอยู่ สอง ทาง ทางแรกคือใช้ผ่าน เอ พี ไอ ของผู้ให้บริการ แบบนี้จะง่ายมากครับ ไม่ต้องติดตั้งอะไรเองเลย ระบบขยายตัวได้อัตโนมัติ แต่ข้อเสียก็คือระยะยาวอาจจะแพงกว่า และเราควบคุมอะไรได้ไม่มากนัก ส่วนทางที่ สอง คือ self hosted หรือติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ของเราเอง แบบนี้เราจะควบคุมได้ทุกอย่างเต็มที่ ข้อมูลก็ปลอดภัย แต่ก็ต้องแลกมากับความยุ่งยากในการติดตั้งและดูแลรักษาระบบเองทั้งหมด เพราะโมเดลพวกนี้มันใหญ่มากครับ พอเอาไปใช้งานจริง เลยอาจจะช้าและแพง เราเลยต้องมีเทคนิคในการรีดประสิทธิภาพมันออกมา หรือที่เรียกว่า optimization มีหลายวิธีเลยครับ แต่ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น quantization คือการลดขนาดของโมเดลลง Flash Attention ที่ช่วยให้ประมวลผลข้อความยาวๆ ได้เร็วขึ้น Knowledge distillation ที่เหมือนกับการสร้างโมเดลรุ่นน้องที่ตัวเล็กกว่าแต่เก่งเท่ารุ่นพี่ หรือ batch processing คือการรวบรวมคำขอหลาย ๆ อันมาประมวลผลพร้อมกัน เพื่อให้เห็นภาพว่า optimization มันช่วยได้ขนาดไหนนะครับ แค่เทคนิค quantization อย่างเดียวเนี่ย สามารถลดการใช้หน่วยความจำลงได้ถึง สี่ถึงแปด เท่าเลยทีเดียว แล้วยังทำให้การทำงานเร็วขึ้นอีก สองถึงสี่ เท่าด้วย เห็นไหมครับว่ามันต่างกันเยอะมาก พอระบบของเราออนไลน์แล้วงานยังไม่จบนะครับ เราต้องคอยตรวจสุขภาพมันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า observability มันไม่ใช่แค่การดูว่า เออ ระบบยังไม่ล่มนะ แต่คือการมองเข้าไปข้างใน เพื่อทำความเข้าใจให้ได้ว่าทำไมระบบถึงทำงานแบบนี้ทำไมบางครั้งตอบเร็ว บางครั้งตอบช้า หรือทำไมคำตอบมาถึงต่างไปจากเดิม การทำ observability ที่ดีเนี่ยจะอาศัยข้อมูล สาม ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกคือ metrics อันนี้คือตัวเลขที่วัดผลได้ชัดเจน เช่น เวลาที่ใช้ตอบสนองหรือค่าใช้จ่าย ส่วนที่ สอง คือ logs อันนี้เหมือนสมุดบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระบบเอาไว้แกะรอยตอนมีปัญหา และส่วนสุดท้ายคือ traces อันนี้คือการติดตามคำขออันหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบเลยทำให้เรารู้ได้ทันทีว่ามันไปติดคอขวดหรือช้าตรงขั้นตอนไหน และทั้งหมดนั้นก็คือภาพรวมของวิศวกรรม LLM ครับ จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องราวที่เดินทางจากจุดเล็กๆ อย่างการออกแบบคำสั่งแค่ประโยคเดียว ขยายไปสู่การสร้างระบบที่ซับซ้อน ผ่านการปรับปรุงประสิทธิภาพ และต้องคอยดูแลติดตามผลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการสร้างแอปพลิเคชัน เอ ไอ ที่เราสามารถเชื่อถือและใช้งานได้จริงในโลกแห่งความเป็นจริงครับ